Betagro Recipes. Fresh, healthy, every day.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำปอเปี๊ยะกันนะคะ เป็นปอเปี๊ยะที่เป็นไส้หมูสับนะคะ วิธีการเลือกหมูสับนี่เลยค่ะ เลือกหมูสีชมพูค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีสีเขียวคล้ำนะคะ ตัวถัดมาค่ะ เป็นกะหล่ำปลีซอยค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำตัดเป็นเส้นสั้นๆค่ะ ถัดมาค่ะก็เป็นไข่ไก่สดนะคะ ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสแล้วก็เกลือป่น ทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของการทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแป้งปอเปี๊ยะค่ะ หาซื้อได้ในตลาดเลยนะคะ หรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีเป็นแบบ frozen ค่ะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของที่ขาดไม่ได้เลยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะโขลกละเอียดแบบนี้ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาไว้ใส่ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของน้ำจิ้มที่รับประทานคู่กันค่ะ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีเป็นตัวน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลทรายเกลือทั้ง 3 ตัวนี้เราจะใส่หม้อตั้งไฟให้ละลายค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะพริกชี้ฟ้าแดงสับนะคะ ละเอียดเลยใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ความเผ็ดเอาละค่ะ เรามาเริ่มทำในส่วนของไส้กันนะคะ ก่อนอื่นก็เนี่ยค่ะเราจะต้องผสมส่วนที่เป็นไส้รวมกันก่อนนะคะทำไมต้องรวมกันเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเอาส่วนไส้ตรงนี้ก็คือคลุกเคล้าเพื่อให้ทั้งหมูทั้งตัวผักเนี่ยกระจายทั่วกันแล้วค่อยนำลงผัดนะคะ ไข่ค่ะ แล้วก็มีปรุงรสนะคะ ด้วยซอสปรุงรสเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เอาละค่ะคลุกเคล้าค่ะ ให้ตัวทั้งเนื้อไข่เนื้อหมูแล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้กระจายทั่วกันก่อนนะคะคลุกเคล้าตอนนี้ก็คือจะเห็นว่าตัวหมูนะคะกะหล่ำปลี นะคะวุ้นเส้นเนี่ยก็กระจายตัวกันดีแล้ว อันนี้ก็คือในส่วนของตัวไส้ที่พร้อมที่จะนำลงไปผัดในกระทะแล้วนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นการผัดแล้วนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปเลย ผัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยกับน้ำมันค่ะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะระมัดระวังไม่ให้ไหม้นะคะ ก็คืออย่าให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้ม สีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ กลิ่นหอมมากเลยทีเดียว ใส่ตัวเครื่องที่เราได้เคล้ากันเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ ใส่ทั้งหมดลงไปผัดนะคะ พยายามใช้ทัพพีเนี่ยกระจายส่วนผสมนะคะ พอหมูเขาได้รับความร้อนเนี่ยเขาจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็คือมันก็จะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามกระจายส่วนผสมก่อน ลักษณะของตัวไส้ที่สุกแล้วได้ที่ก็คือจากที่เห็นว่ามีลักษณะเปียกๆเขาก็จะแห้งลงนะคะ เอานะคะ ตอนนี้ก็คือเห็นว่าเนื้อหมูเนี่ยสุกนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ ตัวผักวุ้นเส้นส่วนผสมทั้งหมดนั้นกระจายอยู่ทั่วกระทะ อันนี้คือได้ที่แล้วสำหรับ ตัวไส้นะคะแห้งแล้วด้วยนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวไส้นะคะที่รอพร้อมที่จะห่อเป็นปอเปี๊ยะนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ไส้นะคะที่เชฟผัดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำตัวไส้เนี่ยมาห่อกับแป้งปอเปี๊ยะนะคะซึ่งวิธีการห่อไม่ยุ่งยากนะเอาละค่ะตัวแป้งนะคะที่ใช้จะมีอยู่2ด้านด้านที่เป็นขรุขระกับด้านเรียบเอาด้านเรียบลงด้านล่างบนเขียงนะคะแล้วก็ตักไส้เลยค่ะ ม้วนแป้งนะคะไปด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วดันมือเข้ามา เพื่อทำให้ตรงแป้งตรงนี้แน่นขึ้นแล้วก็ม้วนไปด้านหน้าเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะทาส่วนที่เป็น แป้งเปียกตรงนี้เนี่ยใช้แป้งสาลีนะคะผสมกับน้ำให้มีลักษณะเขะๆแล้วก็พับ ซ้ายขวานะคะ หมุนขึ้นมาด้านหน้าอันนี้ก็คือตัวปอเปี๊ยะที่เรา ห่อแล้วเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวมาทอดปอเปี๊ยะกันค่ะ นี่คือตัวปอเปี๊ยะที่ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะเชฟได้เตรียมน้ำมันนะคะเป็นน้ำมันปริมาณมากนะคะใส่ปอเปี๊ยะลงไปค่ะสังเกตว่าจะมี ฟองอากาศขึ้นปริมาณมากแบบนี้นั่นหมายถึงว่าน้ำมันนั้นร้อนได้ที่แล้วนะคะ ปอเปี๊ยะทอดแค่ให้เป็นสีเหลืองทองเท่านั้นเองคือตัวไส้ในเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะจากขอบด้านนอกแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะทั้งตัวเลยค่ะก็จะเป็นสีเหลืองทอง เอาละค่ะตอนนี้ปอเปี๊ยะได้ที่แล้วนะคะ ตักปอเปี๊ยะขึ้นมานะคะวางพักบนภาชนะที่มีกระดาษซับน้ำมัน นะคะหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็ผักสดนะคะ เอาละค่ะปอเปี๊ยะที่ทอดหน้าตาสวยงามได้แล้วนะคะแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะตัวน้ำจิ้มนะคะตัวน้ำจิ้มเนี่ย มีส่วนประกอบน้อยมากนะมีน้ำส้มสายชูค่ะน้ำตาลทรายนะคะเกลือนะคะแล้วก็เพิ่มสีสันรสเผ็ดให้กับพริกชี้ฟ้าแดงสับนะคะเราเอาทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยใส่ในหม้อเลยต้มให้เดือด1ครั้งค่ะแล้วก็เทใส่ถ้วยก็จะได้เป็น น้ำจิ้มสีสันสวยมากแบบนี้นะคะเสร็จแล้วสำหรับน้ำจิ้มถัดมาค่ะเป็นตัวปอเปี๊ยะและนะคะตัวปอเปี๊ยะที่เชฟได้ ทอดเอาไว้นะคะเราจะนำมาหั่นนะคะ จากนั้นค่ะจัดลงจานเลยค่ะ ทีนี้เชฟมีแป้งปอเปี๊ยะที่เหลือเอามาทอดให้เป็นรูปทรงกระทงแบบนี้นะคะวาง แล้วก็ ใส่ตัวปอเปี๊ยะลงไปเลยนะคะ เอาละค่ะนี่คือปอเปี๊ยะทอดค่ะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มสีสวยๆค่ะแล้วก็มีสับปะรดโหระพา รับรองอร่อยแน่ๆค่ะ
Betagro, quality for life.